โอเค สวัสดีครับ EP นี้นะครับก็นำเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการสั่งงานป้ายนะครับ หรือการคุย กับทางซัพพลายเออร์นะครับ ลูกค้ากับซัพพลายเออร์หรือไม่ก็ร้านป้ายกับ ทางลูกค้านะครับ ว่าเวลาการสื่อสารกันเนี่ยมันจะต้องเห็นภาพชัดเจน มันจะต้อง วัสดุมันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องเคลียร์นะครับ เอาง่ายๆก็คือ คอนเทนต์นี้นะครับก็คือมีเพื่อนๆร้านป้ายนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาวันนี้นะครับ เราก็ช่วยแนะนำไปก็เลยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับร้าน เป็นประโยชน์กับเขาเรียกว่าคนที่สนใจนะครับ ทั้งคุณลูกค้าที่จะสั่งงานร้านป้ายนะครับ ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้ก็เฮ้ยมันก็ โอเคไม่ต้องมานั่งเถียงกันตอนหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นร้านป้ายก็ถ้าเกิดร้านป้ายเนี่ยรู้อยู่แล้วครับ แต่ว่าทางที่ดีก็บอกเขาบอกคุณลูกค้าอีกสักนิดนึงมันก็จะเคลียร์กันจบไปเลยนะครับ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคลิปนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ตามมาดูกันเลยโอเคถ้าเป็นร้านทำป้ายก็ฝากกดทักทายกันนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับ ก็เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็เป็นร้านพักพวกกันนี่แหละนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าปริ้นสติกเกอร์ 3M ไปแล้วนะครับ คิดว่า 3M เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยติดลงบนพื้นผิว คือปัญหาเลยเนี่ยติดสติกเกอร์ลงบนพื้นผิว แล้ว ขอบมันเปิด ปัญหาระดับชาติ โอ้นี่เหนียงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องขึ้นหน่อย ไม่งั้นมันไม่หล่อไม่หล่อ เอาเหนียงหายไปหน่อย ไม่งั้นมันไม่ได้ โอเค มันต้องเอากล้องกดลงนิดนึงโอเคมุมนี้มันจะได้ดูดี คือ ไม่อยากใช้กล้อง 4K เลยตอนนี้มันเห็นภาพ ชัดเกิน มันไม่ได้มีความหลอกลวงเลยคุณเพื่อนๆคุณลูกค้านะครับ ตาก็จะดำหน่อยนะครับ นอนดึกทุกวัน คือเอาง่ายๆเลยขอบสติกเกอร์เนี่ย คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ หรือคุณลูกค้าเนี่ย ตกลงกันนะครับว่าจะเอาสติกเกอร์มาติดลงบนพื้นผิวชนิดนี้นะครับ แล้วจะติดโดยลูกค้าติดเอง ลูกค้าติดได้ก็ติดเอง หรือลูกค้าจะไปจ้างร้านทำป้าย แล้วให้ร้านทำป้ายมาติดให้ก็ได้มันมีทั้งสองแบบ ทีนี้ปัญหาของงานเนี่ยคือ งานที่ผมเจอปัญหาเนี่ยคือ เอาง่ายๆที่ พรรคพวกที่โทรเข้ามาคุยกันเนี่ยคือ เป็นลักษณะว่า1เลยเนี่ยขอบเปิด2เนี่ยสติกเกอร์ใช้ 3M ผมก็ถามก่อนว่าสติกเกอร์เนี่ยใช้กาวอะไร กาวรีมูฟหรือว่ากาว permanent นะครับกาวรีมูฟก็คือติดแล้วก็รีมูฟอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วกาวเปอร์คือกาวเปอร์ไปเลยติดแล้วไม่ต้องแกะไปเลยกาวเปอร์นะครับ คือ ชื่อนี้ต้องชัดเจนหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เรียกผิดชื่อก็คือ มันสลับกันไม่ได้อะนะครับถ้ากาวเปอร์ก็คือแกะไม่ได้ก็คือต้องชัดเจนเลยชื่อพวกนี้มันไม่มีชื่อทางภาษาไทยอ่ะมันมีแต่ชื่อภาษาอังกฤษอันนี้สั้นๆนะ ทีนี้ น้องๆที่ คุยกันก็อ้าวพี่ผมใช้กาวเปอร์พี่ชัวร์ผมสั่งกาวเปอร์มาพอกาวเปอร์มาเราก็ต้องมาดูพื้นผิวละว่าเราก็ต้องถามต่อว่า แล้วเราไปติดเองหรือเขาไปติดลูกค้าไปติดเอง ร้านป้ายติดให้หรือว่าลูกค้าติดเอง ทีนี้ น้องเขาบอกว่า ร้าน คือลูกค้าติดเองร้านผมไม่ได้ติดผมส่งให้อย่างเดียว ทีนี้เราก็ต้องบอกว่างั้น ขอดูรูปที่ติดไปแล้วว่าที่มันเปิดเนี่ยเป็นยังไงนะครับพอมันเปิดเนี่ยมันเปิดแบบไหนมันเปิดยังไงมันเปิดลักษณะแบบ บนลงล่างซ้ายมาขวาเปิดนิดๆเปิดเยอะๆเปิดหน่อยๆอะไรเงี้ย เราก็จะเอารูปมาดูกันนะครับก็มันก็มีหลากหลายเหตุผลนะแต่ว่าอย่างที่ผมเจอเนี่ยแล้วผมเจอกันบ่อยๆอ่ะก็คือใส่ ชุดคลุมตัวนี้แล้วคันที่เป่งไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไงอุ้ยโทษ คือมันคันมากต้องเกาบ้างนะครับขอโทษที คือ หนึ่งเลยพื้นผิวเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างลูกค้ารายเนี้ยเขาไปติด ลงบนพื้นผิวคือต้องถามก่อนว่าเขาทำธุรกิจแบบไหนคือติดลงบนออฟฟิศ กระจกออฟฟิศผนังออฟฟิศหรือติดลงบนร้านค้า หรือติดลงบนห้องอาหารติดลงบนร้านขายอะไรไอศครีมอะไรเงี้ยต้องแยกออกมาก่อนว่า เขาไปติดธุรกิจอะไร ธุรกิจอะไรเสร็จปึ้งต้องถามลงอีกว่าพื้นผิวมันเป็นยังไงต่อนะค่อยๆลงลึกนะครับเพื่อนๆคุณลูกค้า คือ พอเราไล่เรียงไล่ลำดับมาก็คือหนึ่งเลยไปติด สถานที่ที่เป็นบูธ kiosk ขายของนะครับเราก็สันนิษฐานไปว่าเฮ้ยพื้นผิวมัน เหมือนมันเป็นคราบเปล่าเพราะว่าเขาขายอาหารแล้วมันมีความมันนะเปล่าคือผัดอาหารหรือทำอาหารมีควันมีอะไรเงี้ยทำให้พื้นผิวเนี่ย สวัสดีครับหนึ่งท่านนะครับทักทายได้นะครับคือพื้นผิวเนี่ยเวลาสติกเกอร์ไปติดแล้วเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารมันก็จะมีคราบมันคราบอะไรพวกนี้หลากหลายนะครับก็สันนิษฐานลงไปเรื่อยๆปรากฏว่าเป็น kiosk ที่เพิ่งจะก่อสร้างที่เพิ่งจะทำ พอเป็น kiosk ที่เพิ่งจะทำเสร็จปึ้งอ้าวแสดงว่ายังไม่มีคราบมันทีนี้ก็ต้องเอาดูรูปลงไปว่าพื้นผิวเป็นวัสดุอะไร พื้นผิวเนี่ย ก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นสีนะครับแต่เรายังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นลามิเนตหรือเป็นแผ่นคอมโพสิตเป็นสีนะครับสีแดงนะครับแล้วก็มีโครงเหล็กวิ่งนะครับ เป็นโครงเหล็กวิ่งเป็นกรอบนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าด้านในก็เป็นสีแดงนะครับทีนี้ สันนิษฐานเลยว่าถ้าผมเจอลักษณะแบบนี้คือเอาง่ายๆเลยที่ผมเห็นบ่อยๆนะ เวลาติดลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีขอบซิลิโคนอะเลอะออกมาเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูในกระจกเนี่ยบานเนี้ยนะครับ คือเอาง่ายๆที่ผมเจอบ่อยๆนะทั่วๆไปเลยนะปัญหาของผมนะ คือลูกค้า ติดไปแล้วเนี่ย สวัสดีครับสายไหมเฟรมแอนด์แกลเลอรี่นะครับวันนี้พอดีมีพรรคพวกส่งปัญหาเข้ามาก็เลยเอาปัญหาวันนี้มาให้เพื่อนๆได้เคลียร์กันว่าปัญหาวันนี้มีร้านป้ายโทรมาแจ้งปัญหา3เรื่องผมก็เอาปัญหา3เรื่องเนี้ยเอามาให้เพื่อนๆได้แชร์ประสบการณ์กันละกันนะครับว่าผมแก้ปัญหาแบบนี้แล้วก็คุยกันทีละ step แบบนี้นะครับก็ พื้นผิวเนี่ยติดลงบนหน้างานเนี่ยติดลงบนแผ่น อาจจะเป็นลามิเนตก็ได้หรืออาจจะเป็นแผ่นคอมโพสิตก็ได้นะครับสติกเกอร์ลูกค้าติดเองพอติดไปแล้วนะครับงานเนี่ยมีกรอบ4ด้านนะครับพอติดเข้าไปมีกรอบ4ด้านแล้วเนี่ย คือขอบสวัสดีครับอันนี้ลองดูนะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับเพราะว่า เอาง่ายๆร้านที่คุยกับผมเนี่ยโดน reject งานไปครึ่งหนึ่ง เรื่องใหญ่เป็นผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องใหญ่นะคือเอาง่ายๆคุณหาได้10,000อ่ะแล้วคุณเขาบอกว่า ยังไงไม่รู้ต้องหารคนละครึ่งทีนี้โหคนละครึ่ง คือหนักเลยนะครับอันนี้ถ้ารู้เอาไว้เนี่ยคือผมมองว่า บางทีอ่ะเรารู้นะครับคือบางทีอ่ะร้านป้ายทุกคนอ่ะรู้หมดแหละแต่บางทีอาจจะมีแบบเฮ้ย เผลอ มีเผลอแต่สำหรับผมมันเผลอไม่ได้ไงถ้ามันเผลอมันก็จะคือเจ๊งไงนึกออกไหมฮะเผลอไม่ได้อันเนี้ยเพื่อนๆห้ามเผลอนะ คือเคสเนี้ย ร้านป้ายส่งสติกเกอร์ไปให้ลูกค้าติดลูกค้าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคนทำ kiosk พอเป็นคนทำ kiosk ปุ๊บเนี่ย เอาสติกเกอร์เนี่ยไปติดลงไปติดพอไปติดปึ้งเนี่ยพื้นผิวเนี่ย จะเป็นลามิเนตจะเป็นเขาเรียกว่า composite โอเคเรารู้ว่าติดได้แหละแต่ กรอบทั้ง4ด้านของเขาเนี่ย เขายิงซิลิโคนเอาไว้เพื่อนๆทุกท่านคุณลูกค้า ถามว่ายิงผิดไหมไม่ผิดหรอกเขาก็ถูกของเขาไงแต่ การที่ เอาง่ายๆเอาสติกเกอร์อันนี้เรื่องแรกนะเรื่องสติกเกอร์เอาการที่จะเอาสติกเกอร์ติดลงบนพื้นผิวเนี่ยที่เป็นหลุมอ่ะแล้วขอบด้านข้างเป็นซิลิโคนอ่ะทั้ง4ด้านอ่ะแล้วเขาก็ติดฝืนติดเข้าไปเลยอ่ะ ผลของมันก็คือผมไม่อยากเอารูปเขามาให้โชว์ให้เห็นแต่ว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แหละว่า ขอบสติกเกอร์มันเปิดยังไงก็คือเปิดหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมันหลายสาขาถ้ามันหลายสาขาถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบเนี้ย เจอแบบเนี้ย เข้าเนื้อแน่นอน 1,000,000%ยังไงก็เข้าเนื้อต่อให้มีเครื่องปริ้นต่อให้มีวัสดุยังไงก็ต้องเข้าเนื้อนะครับหรือไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยอันเนี้ยผมมองว่า ถ้าเจอเคสแบบนี้นะ เวลาผมส่งงานไปอ่ะ เวลาผมส่งงานไปให้ลูกค้าสมมุติลูกค้าจะติดเองนะ คือหนึ่งเลยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยผมจะ test ให้ลูกค้าดูก่อนเลยว่าไอ้สติกเกอร์ตัวนี้มันเป็นกาว permanent เนี่ยผมจะติดลงบนกระจกให้พี่ดู หรือไม่ผมก็จะติดลงบนแผ่น PP board แผ่น plaswood อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นล็อตเยอะๆนะแล้วถ้าเพื่อนๆเน้นๆนะ คือติดให้เขาดูแล้วก็ แกล้งดึงอ่ะแล้วดึงขึ้นมาเนี่ยถ้าสติกเกอร์กาว permanent เวลาดึงขึ้นมามันจะทิ้งคราบขี้กาวมันแทบจะไม่หลุดเลยนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าสติกเกอร์ กาวเปอร์ก็จริงแต่ว่าเวลาไปติดเนี่ยขอบด้านข้างมันโดนซิลิโคนอ่ะ กาวเปอร์มันก็ไม่อยู่กาวเปอร์มันก็อ้าตามรอยของซิลิโคน นึกออกไหมครับเพื่อนๆหนึ่งเลยอันเนี้ยปัญหาของร้านป้ายที่โทรเข้ามาหาผมเนี่ยโดนไปแล้วนะครับก็เลยผมก็เลยคิดว่าเผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะมีรับงานก็เน้นๆงานแบบนี้หน่อยผมก็แนะนำไป นะครับผมแนะนำเพื่อนร้านป้ายน้องร้านป้ายคนนี้เอาไว้อะก็คือว่า หนึ่งเลย คือสติกเกอร์เนี่ยให้ลองติดลงบนพื้นผิว PP board พาร์ทบูด อะคริลิกแล้วก็แผ่น composite ติด แล้วก็ เอามือดึงถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งไปเขาดู แล้วก็ทำขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้ ติดลงบนเอาติดลงไปในหลุมเนี่ยก่อนติดเนี่ยยิงซิลิโคนรอบก่อนนะครับแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยติดลงไปทำแบบงานของเขาเนี่ยแล้ว พรุ่งนี้ก็ ดูว่ามันยังไงมันจะเปิดไหมแต่มันยังไงมันต้องเปิดแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดูทำคลิปให้เขาดู คือ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมันไม่เคลียร์ไอ้ลูกค้าคุณลูกค้าเนี่ยเราก็รู้ว่าเราไม่ทิ้งอยู่แล้วเราอยากได้อยากทำอยู่แล้วแต่เราต้องเอาความจริงมาคุยกันไงถ้าเกิดลูกค้าพลาดลูกค้าเขาเรียกว่า ลูกค้ายังไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งว่า กรอบเนี่ยมันมีซิลิโคนและสติกเกอร์ไปแปะแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมก็เลยทำคลิปอันเนี้ยให้คุณลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยก็ดู เอาง่ายๆดูเพจผมแล้วก็ ได้ความรู้เพิ่มเข้าไปแล้วที่สำคัญก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกับช่างไม่ต้องมานั่งเถียงกับร้านทำป้ายว่า เนี่ย ทำไมของคุณไม่มีคุณภาพฉันเคยทำแล้วมันไม่มีเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นไม่ต้องมาเถียงกันก็คือมันจบปัญหาไปเลยนะครับอันเนี้ย เรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองมันเป็นเรื่องเล็กๆของร้านทำป้ายนะครับแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครบางคน อันเนี้ยคือร้านทำป้ายจะบอกว่าเอ้ยมันเรื่องขี้หมาเรื่องแบบง่ายๆแต่ผมมองแล้ว ผมอ่ะ เคยผ่านจุดนี้มาก่อนไงผมก็เลยมองว่ามันไม่ขี้หมานะมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเรื่องใหญ่นะสำหรับตัวเราเองคนไม่รู้มันก็ชาตินี้ถ้าเราไม่บอกเขาเขาไม่รู้นึกออกไหม แต่ถ้าคนรู้แล้วก็จะดูถูกคนอื่นเขาว่าแม่งเรื่องแค่นี้มึงจะมาพูดทำไมอะไรอย่างนี้ผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่ไงคือ ผมก็เคยพลาดมาแล้วไงก็เลยเอ้ย อ่ะเผื่อว่าคุณลูกค้ากำลังจะสั่งงานกับร้านทำป้ายที่เชียงใหม่เหมือนเดิมไม่ต้องมาสั่งกับร้านผมคือสั่งงานกับร้านทำป้ายที่เชียงใหม่ร้านทำป้ายที่เชียงใหม่ก็เป็นร้านมือใหม่นะครับคุณลูกค้าก็มือใหม่ทีนี้เวลาคุยงานกันหนึ่งเลย ตัวอักษรเหล็กซิงค์ยกขอบ มาแล้วนี่แหละปัญหาโทรมาเลยพี่คะ หนูไปซื้อเหล็กผิด เป็นยังไงไหนเล่าอาการมาสิ เราก็บอกไปไหนเล่าอาการมาสิพี่คะก็หนูก็เห็นคุยกันว่าเป็นเหล็กซิงค์เหล็กซิงค์ หนูก็ไปซื้อเหล็กซิงค์ที่ร้านเขามานี่แหละแผ่นหนึ่งแล้วพอเอาไปให้ลูกค้าเขาดูเขาบอกมันไม่ใช่เหล็กซิงค์คุณเอาเหล็กอะไรมาเนี่ย นี่แหละคือถ้าเป็นร้านทำป้ายมือใหม่ ก็สมมุตินะรู้อยู่ว่ารู้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านทำป้ายมือใหม่ที่จ้างคนรถไปซื้อ แล้วคนรถมันเพิ่งจะมา ทำงาน เรียบร้อยเหล็กซิงค์ แล้วที่สำคัญ ผมก็บอกน้องที่โทรเข้ามารายที่2ไปว่า น้องสงสัยอ่ะคือร้านเขาอ่ะ ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเหล็กแผ่น เพราะว่าถ้าร้านที่เชี่ยวชาญทางด้านการขายเหล็กแผ่นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเหล็กเนี่ยมันมี3แบบที่ผมซื้อนะ เหล็กซิงค์ เหล็กสังกะสีเหล็กดำ ทีเนี้ยอย่างน้องผู้หญิงเนี่ยเขาไปซื้อเหล็กซิงค์ละโอเคถ้าเจ้าของร้านที่เขา มีความรู้ลึกหน่อยเขาก็จะเอาเหล็กซิงค์ที่เอาไว้ทำตัวอักษรสีเทาเนี่ยเขาจะหยิบขึ้นรถให้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าร้านเขามีแต่เหล็กสังกะสี เขาก็จะหยิบเหล็กสังกะสีเนี่ยมาให้แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยคือเหล็กซิงค์นี่แหละเนี่ยคือซิงค์เนี่ยมันชุบซิงค์ ไอเรื่องอย่างเงี้ยผมเถียงกับร้านขายมาตั้งแต่ปีแรกๆที่ทำละ มันไม่ใช่เขาก็บอกเหล็กซิงค์เหล็กซิงค์ผลปรากฏว่าผมก็ไม่ซื้อนึกออกไหมฮะ อันเนี้ยง่ายๆก็คือ เพื่อ คุณลูกค้าจะสั่งงานละกันเพราะว่าร้านป้ายรู้อยู่แล้วไม่ต้องคุยหรอกร้านป้ายรู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าร้านป้ายจ้าง คนขับรถมือใหม่ไปซื้ออาจจะพลาดได้นะครับ อย่างเงี้ยก็เรียกเหล็กดำ เหล็กดำนะครับ อันนี้คือเหล็กดำเหล็กดำก็คือเหล็กแบบขึ้นสนิมเลยแต่เหล็กแบบเนี้ยถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็เอามาใช้ได้ ใช้กับงานที่ เขาเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้งานไว้โชว์คราบสนิมอ่ะ อย่างผมเนี่ย ผมมีงาน ขอดื่มน้ำสักครู่นะว่าไลฟ์ล่าสุดไปคอพังไม่รู้เป็นอะไร คือเอาง่ายๆว่า ถ้างานที่เป็นงาน ลูกค้าสั่งมาแล้วเขาเรียกว่า พี่ผมต้องการ งานที่มันเป็นงานแบบ เท่ๆงานอาร์ตอ่ะงานที่แบบ มีคราบสนิมเยอะๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เลเซอร์เป็นตัวหนังสือแล้วก็เอาตัวหนังสือทิ้งไป นึกออกไหมฮะ เลเซอร์ตัวหนังสือแล้วเอาตัวหนังสือทิ้งไป แล้วโชว์ background แล้ว background และ background เนี่ย ลอยออกมาจากผนังแล้ว มีไฟออกข้างหลังแต่ไอ้ข้างหน้าผมต้องการให้มันมีสนิมเยอะๆตัวนี้เลยครับเหล็กดำครับ ใครอยากจะเอาเหล็กซิงค์อ่ะมาทำงานแบบนี้ก็แล้วแต่คุณแต่ผมอ่ะผมเคยเพื่อนๆคุณลูกค้า ผมเคยไงผมก็เอาเหล็กซิงค์อ่ะตัวนั้นอ่ะมาทำไง แล้วเอ้ยทำไมแม่งไม่ขึ้นสนิมนาทีวะ เอายังไงดีวะเนี่ยซื้อน้ำยาซื้ออะไรซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่มาคนไม่รู้คือไม่ผิดถูกป่ะ ใครจะว่าผมยังไงก็แล้วแต่ผมไม่รู้ผมไม่ผิดผมก็ลองไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมรู้แล้วผมก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้เห็นเผื่อเพื่อนๆเฮ้ยเอาไปใช้ต่อ ผมเอาไอ้เหล็กซิงค์ตัวเนี้ย เพื่อนๆ เอาตัวเนี้ยเอามาแล้วผมก็ทำตามที่ลูกค้าสั่ง แล้วผมก็คิดว่า ลูกค้าต้องการสนิมใช่ไหมผมก็ไปเอาลงทุนอีกนะลงทุนไปซื้อน้ำยากัด สี ลอกสี บอกเบาๆข้างนอกเสียงเบาๆหน่อยค่ะ ก็คือลงทุนไปเอา น้ำยาลอกสีรถอ่ะมาลอก ไอตัวชุบซิงค์ตัวเนี้ย
ว่าจะไปพัทยานะ
เดี๋ยวค่อยคุยนะคะโอเคนะคะโอเค ก็คือไปเอาตัวเหล็กไปเอาตัว น้ำยาลอกสีน้ำมันเบรกอะไรพวกเนี้ยสารพัดอย่างอ่ะเอามาเพื่อที่จะมาลอกไอตัวเหล็กซิงค์ตัวเนี้ยเพื่อที่จะทำให้มันเป็นสนิม ดูความพยายามผมดินึกออกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆมีงาน โชว์สนิมเพื่อนๆก็อย่ามาพลาดแบบผมละกันเพราะว่าผมมันพลาดไปแล้วแล้วผมก็ เฮ้ยมันได้ถามว่ามันได้ไหมมันได้ แต่เวลากว่าจะกัดได้กว่าจะโอ้โหมันแหมมันใช้เวลานานมากเลยเพื่อนๆคุณลูกค้าทุกท่าน ไม่ต้องมาพลาดเหมือนผม เลื่อนมาเลยนี่เอาเหล็กดำไปใช้นี่ เอาเหล็กดำไปนะครับแล้วทำตามสิ่งที่คุณต้องการน่ะนะครับคุณจะฉลุอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณจะใส่ขาลอยขายกเพลารับขาตัวตีนเป็ดอะไรก็แล้วแต่ของคุณน่ะ คุณจะติดไฟอะไรของคุณน่ะคุณก็ทำไป แล้วตอนสุดท้ายคุณอยากจะให้มันเกิดคราบสนิมอ่ะ ง่ายสุดเลย รู้ไหมครับทำยังไง ง่ายมาก ในการที่จะเกิดคราบสนิมไม่ต้องเอาน้ำด้วยเอาสิ่งเนี้ยที่คุณกับลูกน้องคุณน่ะมีอยู่ทุกวันไม่ใช่ฉี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าฉี่ถ้าเกิด มันง่ายมากเลยแล้วมันขึ้นเร็วมากเลยแล้วมันสวยด้วย มันสวยด้วยคือผมใช้เป๊ปซี่ ผมใช้น้ำ อะไรพวกเนี้ยแป๊บซี่อ่ะผมก็โรยลงไปแล้วมันก็ขึ้นพอมันขึ้นปึ้งผมก็ ล้างมันออก ไปพอล้างมันออกไปเสร็จปึ้งก็ ตัวงานอ่ะก็สวยเลยคราบสนิมอ่ะมันมีวิธีทำให้สวยไม่สวยนะลองศึกษาดูแต่ผมใช้น้ำเป๊ปซี่แล้วก็ราดเข้าไปแต่ทำไม่เสร็จทุกอย่างอะนะอันดับสุดท้ายราดเข้าไปแล้วมันก็สวย พอสวยเสร็จปุ๊บก็เอามาใช้งานนะครับเสื้อนี้คันมากเลย ก็ อันนี้ก็คือเราพูดง่ายเราคุยเรื่องเหล็กอะนะครับก็คือสรุปเลยก็คือมีร้านป้ายโทรเข้ามานะครับมือใหม่แล้วก็ อย่างเงี้ยเรียกเหล็กชุบ ซิงค์ อย่างเงี้ยน้องคนนั้นน่ะเขาไปซื้อมานะครับ เขาบอกเหล็กซิงค์นะครับร้านมันก็หยิบเหล็กตัวนี้ให้นะครับเนี่ยแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เสียเงินไปแล้วนะครับผลสุดท้ายก็ นั่นแหละคือเอาง่ายๆก็พลาดพอพลาดปุ๊บก็ โทรก็มาหาผมตอนพลาดแล้วก็จบไปแล้วนะครับก็เลยบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นร้านป้ายเหมือนกันแหละก็ติดต่อเข้ามาก็เอามาคุยกันก็คือเอาง่ายๆมันป้ายนะครับก็คือป้าย ประมาณใหญ่อ่ะ2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรแล้วก็อยู่ บนเสาเดี่ยว นะครับป้ายโพไซป้ายเสาเดี่ยวนะครับก็คือผมก็แนะนำไปว่าจะมีคิ้วนะครับ ก็เชื่อมโครงไปเลยชั้นเดียวไปเลยนะครับแล้วก็ใส่กรอบหน้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคิ้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมทำไม่มีคิ้วหลังๆผมติดแล้วผมชอบทำตู้ไฟแบบไม่มีคิ้วเพราะมันสวยกว่านะครับคือ ตู้ไฟไม่มีคิ้วเนี่ยผมก็บอกแนะนำไปนี่แหละว่าก็คือเบิ้ลโครงสมมุติ2.50 เมตรใช่ไหมครับ ก็เบิ้ลโครงมานะครับ ใช้เหล็กนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ก็หนาหน่อยหนา3มิลไปเลย3มิล2ไปเลยก็ ทำเป็นโครงขึ้นมา2เมตร50นะครับแล้วก็เบิ้ลโครง อันนี้โครงแรกเป๊ะแล้วทำโครง2ทับโครงแรกนะครับแล้วก็เชื่อมติดกันแบบพอเจียได้นะครับทับกันไว้แล้วก็ใช้เหล็กฉากอะเชื่อมนะครับ หงายฉากขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมลงไปนะครับเชื่อมลงไปให้มันพอดีกันเสร็จปุ๊บเท่ากับว่ามี3โครงอยู่นี้แล้วแล้วก็พลิกกลับนะครับเอาเหล็กฉากอะ หงายฉากขึ้นอีกเชื่อมลงไปอีกให้มันพอดีกันเป็น4ชั้นนะครับพอได้เป็น4ชั้นแล้วทำยังไงเพื่อนๆ ก็ แยกเจียมันออกเจียระหว่างไอ้เหล็กกล่องกับเหล็กฉากเนี่ยแยกออกมาส่วนหนึ่งแล้วก็เหล็กกล่องเนี่ยเหล็กกล่องนิ้วโป้งผมเนี่ยกับเหล็กฉากเนี่ยแยกออกมาเป็น2ส่วนทีนี้คุณจะเอาตู้ไฟขนาดเท่าไหร่20 25คุณก็เสริมโครงกลางเลยแล้วก็วิ่ง เป็น วิ่งแล้วแต่คุณอ่ะคุณจะเสริมถี่ขนาดไหนอ่ะก็แล้วแต่คุณแล้วก็เวลาขึงไวนิลเข้าไปข้างในนะครับคุณก็ เวลาคุณขึงไวนิลเข้าไปอย่างเงี้ยสมมุตินะผมทำให้ภาพดูเห็นชัดๆเลยเวลาคุณขึงไวนิลเข้าไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตู้ธรรมดาแบบเนี้ยนะครับ ถ้ามีคิ้วอย่างเงี้ยก็คือน็อตคุณก็ยิงไวนิลได้เลยยิงชั่วลงไปเลยแต่ถ้าเป็นงานที่ไม่มีคิ้วแบบที่ผมทำเนี่ยเวลาอันนี้คือฉาก อันนี้คือฉากแล้วกัน อันนี้เป็นโครงหน้าเป็นโครงนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะอันนี้เป็นฉากนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะอันนี้ภาพตัดนะเวลาอันนี้ไวนิลนะอันนี้หน้าโครงนะ เวลาขึงไวนิลเข้าไปเนี่ยมันจะผ่านอันเนี้ยคือฉากก็เวลาขึงไวนิลเข้าไปปึ้งเนี่ย ให้คุณอะเอาเหล็กฉากนิ้วนึงอะมาลองต่ำระดับต่ำก่อนไอ้เหล็กนิ้วครึ่งตรงเนี้ยไว้สัก5มิล เพื่อที่เวลาคุณขึงเข้าไปเสร็จปึ้งเวลาคุณยิงน็อตลงไปตรงเนี้ย ให้น็อตเนี่ยมันต่ำกว่าตัวโครงตัวนี้หน่อยนึง ให้น็อตมันต่ำกว่าตัวโครงตัวนี้ก็คือเวลายิงเข้าไปเนี่ยให้มันมาเจอไวนิลก่อนแล้วมันทะลุไปเจอตัว ไอตัวเหล็กฉากที่อยู่ข้างล่างเวลามันยิงลงไปสุดปึ้งหัวน็อตมันจะไม่โผล่ขึ้นมาเลยตัวสันตู้พอเวลาคุณทำเสร็จปึ้งใช่ไหมคุณยิงเรียบร้อยตึงเรียบร้อยคุณก็ไปสั่งเหล็กแผ่นนะไม่ต้องไปนั่งพับแผ่นเลยประหยัด เหล็กแผ่นปิดข้างตู้ตู้คุณหนา25เซนคุณก็บอกก็เลย25คูณ2เมตร50 2เมตร40ก็ได้แล้วก็ แบ่งอะไรก็ว่ากันไปเพราะแผ่นมันไม่ถึงคุณก็ยิงเลยใช้น็อตยิงแล้วไอ้แผ่นปิดตัวนี้ก็แผ่นธรรมดาตัดที่ไหนก็ได้แต่แผ่นใช้หนานิดนึงนะครับคุณก็ยิงไปเลยเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าคุณไม่มี ไอ้ตัวเหล็กข้างล่างรับไม่ให้หัวน็อตมันลงไปข้างล่างหน่อยนึงเวลาคุณเอาแผ่นมาปิดเนี่ยมันก็เกยอยู่บนไอ้หัวน็อตนึกออกไหมครับเพื่อนๆถ้าเกิดเวลาเกยหัวน็อตเวลาคุณยิงฝืนยิงเข้าไปอ่ะตู้ สันตู้เวลาคุณมองเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยพิ้วไปพิ้วมาของไอ้หัวน็อตที่มันบวมขึ้นมา นึกออกไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเพื่อนร้านป้ายร้านสุดท้ายที่โทรเข้ามาวันนี้นะครับก็ ลองดูนะครับถ้างงๆยังไงก็ แชทเข้ามาถามผมได้นะครับยินดีตอบช่วงเย็นๆก็อาจจะปั่นจักรยานไปคุยไปนะครับถ้าช่วงเช้าๆก็ทำงานก็คุยได้นะครับไม่มีปัญหาแชทเข้ามาถามได้หรือคุณลูกค้า <coughs> คุยมากคอจะแตก ไม่รู้ไอ้พวกที่มันไลฟ์สด 2-3 ชั่วโมงพูดได้ไงรู้ผมไม่ได้เจ็บคอคือถ้าเกิดคุณลูกค้าจะสั่งงานก็เอาง่ายๆไม่อยากให้มานั่งเถียงกันตอนหลังอะถ้าเกิดว่า คือคุยแล้วเคลียร์ตั้งแต่ตอนแรกมันก็จบปัญหามันก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดว่ามา เขาเรียกว่าต่างคนต่างแบบ ไม่คิดว่าอีกฝั่งจะไม่รู้ ไม่คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่รู้อีกร้านลูกค้าก็ไม่รู้อยู่แล้วแต่อาจจะเหมือนทำนองว่าเกือบรู้แต่ลูกค้าก็คิดว่าลูกค้ารู้แต่จริงๆแล้วก็ไม่รู้พอผลสุดท้ายทำออกมาแล้วมันงานก็มีปัญหากัน
ป๊าป๊า ขอผ้าไหม ผ้าไหมที่อยู่ใน
ไม่รู้ค่ะหาเลยค่ะ นะครับก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครงงยังไงต้องการแบบลึกๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางก็เหมือนเดิมนะครับมีกลุ่มสมายกรุ๊ปนะครับร้านทำป้ายนะครับติดต่อมาได้กลุ่มแฟรนไชส์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางหรือลูกค้าจะทำป้ายก็ปรึกษากันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับพักผ่อนแล้วเจ็บคอบ๊ายบายเอาบอกบ๊ายบายหน่อยเด้
บ๊ายบา ย โอ๊ย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายครับไปแล้วนะครับโอเคครับไปแล้ว
บ๊ายบาย ไปยัง ป๊าไปเก็บกระเป๋า
อะไร